เอาละฮะกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่เกม Minecraft part ที่ ห้าป่ะ <laughs> part ที่ห้านะครับซึ่ง part นี้อาหารผมเอาไปเล่นหมดแล้วอ่ะ <laughs> กูไปหาล่ามอนมานะครับก็ได้มาตัวใหม่ๆก็จะเป็น เอ่อไอน่าจะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้อ่าเย็ดเคตัวนี้ฮะซึ่งไม่มีความสามารถ อะไรเลย <laughs> ไม่มีสามารถอะไรเลยนะฮะแล้วก็เราต้องออกไปล่าสัตว์ด้วยนะเนี่ยโอ้กูต้องออกไปล่าสัตว์ใช่ไหม อืมอ่ะไม่เป็นไร ค้างคาวอยู่ไหนเนี่ย อ่ะโอเค เราต้องออกไปล่าสัตว์ก่อนอาหารหมดแล้วก็ต้องทำฟาร์มด้วยมึง part นี้โอ้โหงานเยอะ ไหนวะ อ๋อนี่ไง เออไม่มีตัวอื่นเหรอวะ น่าจะมีนะ จะโอ้โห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 บินทีนี่แหลกเลยมึง ผมว่าเรานั่ง <laughs> กูว่ากูว่ากูนั่งกูว่ากูนั่งทำฟาร์มดีกว่าไหมเออกูว่ากูทำฟาร์มดีกว่า เออเราแปลงร่างเป็น pig zombie อ่าทำฟาร์มแล้วกัน pig zombie นั่งทำฟาร์มมึงทีนี้ ต้องการสิ่งที่ต้องการทำฟาร์มนะฮะเมล็ดข้าว ฟาร์มฟักทองเฮ้ยเรามีเมล็ดแตงโมไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเมล็ดแตงโม เฮ้ยชิบหายแล้วฮะ ลืม เมล็ดแตงโมตอนนั้นที่เราตายตรงในเหมืองเราโดน creeper ระเบิดนะครับแล้วก็หายไปแล้ว อยากจะบอกว่า fuck you fuck you fuck you มากๆเลย <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเราไปสำรวจเหมืองก่อนดีไหมเผื่อมันมีเมล็ดอะไรสักอย่างไม่ไม่ไม่ต้องไปหรอกมา เหี้ยมันเสียเวลา เรามาทำพื้นที่ทำฟาร์มดีกว่าครับ part นี้นี่เราต้องเตรียมบ้านอย่างเดียว part เนี่ยไม่ไม่ทำอะไรเลยเตรียมบ้าน กูจะทำฟาร์ม เราต้องมีแหล่งหลักแหล่งทุกอย่างก่อนครับเราค่อยไปอะไรวะเนี่ย แล้วเราค่อยไปแบบ เออออกหาล่าอะไรประมาณนี้ ผมจะทำฟาร์มให้มีอาหารแล้วก็จะไป step ที่สองก็คือ อ่าหาเพชรนะครับแล้วก็ ปลูกฟาร์มอ้อย เก็บเลเวลอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเราจะได้แบบไปหาเพชรแล้วก็เอาชุดเพชรมาใส่แล้วเราก็จะออกเดินทาง หาโลก Nether เอ้ยไม่ใช่ดิ โลกมังกรกัน <laughs> กูจะไปกูจะไปยันโลกมังกรนะเด้อเนอะไอ้เหี้ยกูจะไปแม่งยันโลกมังกรน่ะ นะตอนนี้เรามีหน้าที่อะไรวะ ขุดดินเนี่ย ไอ้ <laughs> เหี้ยกูมีหน้าที่ขุดดินเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้ <laughs> เหี้ย pig zombie ทำฟาร์ม ใครไม่เดี๋ยวกูเอาตัวอื่นดีกว่ามาทำฟาร์ม pig zombie มันไม่เท่ว่ะ บน สัญลักษณ์ของแต่ละตัวมันมีนะ ตัวนี้ไม่โดนไฟบินได้เหรอ เอ่อ อะไรเนี่ยตัวไหนที่ เออ ตัวไหนดีวะ เดี๋ยวเอาคนแล้วกันนะเอาคนก็ได้มั้ง คนนั่งทำฟาร์มนี่แหละ <laughs> อีเหมือนสุดละ อ่าโอเคตอนนี้เราต้องเตรียมพื้นที่ทำ เอ่ออะไรนะฟาร์ม ฟาร์มเอ่อข้าวนะครับแล้วก็จะทำเป็นฟาร์มเอ่อ ฟักทองแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปหาอ้อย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 มาด้วย เพราะอ้อยเนี่ยต้องเอามาทำที่ enchant enchant ของนะครับ แต่ผมว่าผมตายบ่อยมากกูเล่นโหมดหาเนี่ยกูตายบ่อยบ่อยหนึ่งสอง สามสี่ห้าโอเคตรงนี้ ตายแบบเออทาร่าพระเจ้าจอร์จ ตายบ่อยมากเลยอะ อ่ะเดี๋ยวพรวนดินก่อน โอ้โห แล้วก็ผมก็ลงเอ้ย ผมก็บอกไปแล้วนะครับว่าผมเนี่ยเป็นลงกูลงกูลงวัดใหม่อ่ะเออกูลงวัดใหม่อ่ะ นะก็แล้วก็อยากขอบคุณน้องๆที่มา คอมเมนต์กันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะก็ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยตอบคอมเมนต์แต่ผมอ่านทุกคำเลยนะผมอ่านทุกคำเลยนะ พิมพ์มาทุกอันผมอ่านหมดนะครับแต่ว่าผมไม่ตอบแค่นั้นเอง เพราะว่าจะไปไล่ตอบทีละคน <laughs> ก็ขี้เกียจในเฟซก็เยอะ <laughs> ในเฟซก็เยอะในเพจก็มีเออ จะไปไล่ตอบมันก็เออไม่ไหวนะครับ อ่ะ โอเคแล้วก็บอกก่อนนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูอ่า channel ผมเป็นครั้งแรกนะจ๊ะก็บอกเลย อยากได้ channel พูดเพราะไป channel อื่นนะครับแต่ channel กูปากหมาระยำต่ำช้าสะทุน ไอ้ <laughs> เหี้ยกูเร็วไปไหนวะ กูไม่เร็วขนาดนั้นปะไอ้เหี้ยอ่ะโอเคเดี๋ยวกูหา หินมาสร้างบ้านเอ้ยไม่ใช่สร้างรั้วก่อน แค่หินหมด อ่าขุดหินนะ อ่ะเราไปขุดหินกันแต่ก่อนไปขุดหินนะครับเราต้องหาอาหารก่อน หาหาอาหารหาข้าวกินก่อน อ่ะบินไปเลยอ่ะ หาข้าวกินก่อน <laughs> เอียนดับแรกต้องหาข้าวกินก่อน ไหนวะ เนี่ยฝั่งนี้มันเยอะว่ะ เนาะ ธรรมดาที่ไหนล่ะ ข้าวมันข้าวมัน เรียบร้อย มาเนี่ย ตอนนี้นะฮะ part นี้กูพูดเลยที่ไม่ร่าเริง นะครับยายกูนอน <laughs> พูดดังไม่เสียงรบกวนไอ้สัตว์ พูดดังแบบเสียงรบรบ รบกวนมากอ่ะเออ แถวนี้มัน สวยงาม นี่ก็หมูครับหมูหมูหมู หมูหมู นี่ก็หมู เดี๋ยว part หน้านี้ผมต้องไปลงอ่า mod แผนที่แล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วต้องลง mod แผนช่วยไม่ใช่ mod mod แผนที่เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ หลงทางเพราะว่าผมจะไปหานรก เฮ้ยไม่ใช่ดิผมไม่ได้ไปหานรกกูจะไปหาปราสาทที่นรกกันเออไม่ได้ไปหานรกซะหน่อย เออ แล้วก็อาการแบบที่เราทุบแล้วมันไม่ยอมแตกให้นี่มันเป็นอะไร มันเป็นบั๊กปะ ผมไม่รู้นะ มันอาจจะเป็นบั๊กก็ได้ แต่ก็ช่างมันเถอะครับ อย่าไปสนใจ <laughs> เอ้ย เดี๋ยว ไอ้เหี้ย พ่อมด พ่อมดนี่ โอ้โห พ่อมดหางานอดิเรกขุด ขุดดิน ไอ้สัตว์ อ่ะ โอเค อันนี้น่าจะได้นะ อ่า โอเค พ่อมดไม่มีพลังอะไรเลย อ่อนดอยวะ อ่า กลายเป็นค้างคาวครับ เรียบร้อย โอเค ไป กลับบ้าน น่าจะพอนะ หินแค่นี้น่าจะพอ แล้วเราก็จะไปทำฟาร์มฟักทองเนี่ย ข้างบ้าน จะทำฟาร์มฟัก จะทำฟาร์มฟักทองไว้ข้างบ้าน เออ ไอ้เหี้ยมึง <laughs> เวลาพูดนี่แม่งลิ้นแม่งพัน อ่ะ เอาเนื้อไปกินก่อน ก็เอาถ่านมายัดด้วย แล้วก็ครับรั้วฮะ เพราะว่าเดี๋ยวสัตว์มันมาวิ่งกระทืบ เดี๋ยวมันเละ <laughs> เดี๋ยวมันเละ เออ เดี๋ยวสัตว์แบบ มันจะวิ่งมาแล้วว่ามาพังของเราเนี่ยไม่ได้ มันต้อง มันต้องไม่ ไม่ มันต้องสวยงามดิ โอ้โห ข้าวดีๆ จะมากระทืบได้ไงเรา โอเค ตอนนี้เรามีหน้าที่แวกวางอย่างเดียว น่าจะทำฟาร์มฟักทองตรงไหนวะ น่าจะทำด้านบน ด้านบนตรงนี้นะ เออ น่าจะทำตรงนี้ อ่า น่าจะทำตรงนี้นะครับ น่าจะทำตรงนี้ โอเค เคลียร์พื้นที่ด้านบนก่อนแล้วกัน อ่า โอเค จะได้ <laughs> เป็นสี่เหลี่ยม จะได้เป็นสี่เหลี่ยมดีๆ โอเค ขุดไป เอ้ย เรามีอ้อยเปล่าวะ เออ เราน่าจะปลูกอ้อยไปด้วยนะ อ้อย อ้อยจ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร อ้อย เราต้องไปบินหาอ้อยเลยนะ โอ้โห กูต้องออกลงอย่างเงี้ย ค้างคาวกูไม่ได้พักเลย <laughs> ค้างคาวกูนี่บินตลอด อ้อย อ้อย อ้อยนี่ต้องหาตามแหล่งน้ำนะฮะ เฮ้ย นั่นไง เจอละ เจอละ โอ้โห สายตากูดีมาก <laughs> สายตานี่ โอ้โห พูดเลยสุดยอด โอ้โห ระยะไกลนี่มองเฉียบคม มีอะไรไหมแถวนี้ ไม่มีนะ โอเค เก็บมา ไป กลับบ้าน ต้องหาไก่ด้วยนะ เพราะเราต้อง เฮ้ย อันนั้นอะไรอะ ม้าเหรอ โอ้ย แถวนี้แม่งม้าเยอะชิบหายเลย ไอ้ <laughs> เหี้ยกูชอบค้างคาวบิน ตัวเล็กดี น่ารัก อ่ะ โอเคครับ เราก็มาถึงบ้านแล้ว เราก็จะแปลงร่างเป็นคน แล้วก็เราไปเอาอ้อยมาเพื่อมาปลูกเนี่ยปลูกปลูกไว้ก่อน อันนี้เอาอ้อยมาปลูกไว้ก่อน แล้วเราค่อยทำฟาร์มอ้อยทีหลัง เราต้องเลี้ยงวัวด้วยนะ เออ เราต้องเลี้ยงเลี้ยงวัว เพราะว่าถ้าเราไม่เลี้ยงเนี่ย มันจะ ไม่มีอาหารกิน ไอ้ <laughs> เหี้ยกูให้กูให้เหตุผลดีเหี้ยมาก มันจะไม่มีอะไรกิน ก็กูก็พูดถูกนี่หว่า เออ มันจะไม่มีอะไรกินนะครับ เราก็ต้อง เลี้ยงวัวกับเลี้ยงไก่นะครับ ไก่นี่ประโยชน์มีหลายอย่างนะครับผม หนึ่ง ก็คือ ไก่เนี่ย มันจะเวลาฆ่ามันจะ drop ขนนะฮะ ซึ่งขนของมันเนี่ยเราสามารถเอาไปทำอ่าเป็นธนูได้นะฮะ แล้วก็ เอ่อ เนื้อมันก็มากิน แล้วก็ไข่ของมันเนี่ย แล้วก็มาทำเป็นพายฟักทองได้อีกด้วยนะฮะ เป็นอะไรที่ มีประโยชน์มากๆเลยไก่เนี่ย อย่าหาว่ามันไม่มีประโยชน์นะฮะ ถึงจะ drop ไก่ชิ้นเดียวแต่มึงก็มาแปรรูปได้หลายอย่างนะครับ บอกเลย โหแม่งจะมืดละ ทำตรงกลางไว้หน่อยแล้วกัน เอิ่ม อ่ะโอเคขุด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 ไปก่อน แค่นี้ก็น่าจะพอมั้ง น่าจะพอน่าจะพอไป เข้ากัน <laughs> เรามีไอ้นี่ไหมเนี่ยเรามีอ่ากระดูกไหมผมจะได้ เอากระดูกมาทำเป็นที่ล่อวัว เอ่อทำข้าวเราไปล่อวัววะ อืม พรวนดินก่อน แล้วก็ ฟักทองมา ปลูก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  โอเคแค่นี้เราก็จะมีฟาร์มไว้สองที่แล้วนะครับแล้วก็ ต้องการทำฟาร์ม วัวเพิ่มเย็ดเคกูต้องทำหลายฟาร์มไหมเนี่ย โอ้โห อันนี้เรามีอะไรบ้างกระดูกไม่มีเลยเหรอ เคไม่มีกระดูกเลยอะ กูกระดูก <laughs> ทิ้งเหรอ กูกระดูกไปทิ้งหมดเหรอ เฮ้ยเราต้องออกหากระดูกก่อนนะครับไม่งั้นเราก็ทำฟาร์มไก่ก่อนดีไหม อ่าทำฟาร์มไก่ก่อนก็ได้ วิธีการทำฟาร์มไก่นะครับกูก็ทำมาหลายครั้งแล้วแหละ <laughs> อ่ะโอเคทำ step เดิมนั่นแหละให้มันเป็นท่อส่งแล้วก็ส่งไข่ไก่นะครับ กูลืมหีบสัตว์เดียว <laughs> เหี้ยกูลืมหีบ โอเค อ่าอ่าลืมหีบลืมหีบ โหได้แปดอัน ดูซิจะได้ไหม อ่าโอเคฮะเราก็ได้ ได้ท่อส่งมาแปดแปดอัน แล้วก็ต้องการไม้แท่งไม้อีก งานกูเยอะ <laughs> ไอ้เหี้ยแบบงานเยอะมาก ต้องเตรียมของเพื่อไปรบกับมังกรนะครับเพื่อโอ้โหคนเดียวด้วยไง มันคนเดียวด้วยไงที่มันทำยากนะเนี่ยจะชนะมังกรได้ไหมเนี่ย การที่เราจะชนะมังกรได้นะครับเราต้องกูกูว่ากูจะหาอะไรนะกูจะหา ที่ขุดดิน การที่เราจะชนะมังกรได้เนี่ยเราต้องมีแอปเปิลทองเนี่ยแอปเปิลทองที่ทำจากบล็อกทองเพื่อมันจะเพิ่มเลือดเด้งเลือดเยอะมากๆเราต้องทำไว้สักสี่สิบอันอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ได้หวั่นเลย กูเจอมังกรกูไม่ได้หวั่นเลยอันนี้จริงๆกูเจอมังกรกูไม่ได้หวั่นเลยจริงๆ แปลงร่างเป็น Wither นี่ตบแม่ง อ่าโอเค เราก็ต้องทำเป็นฟาร์มไก่กันนะครับตอนแรกหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดน่าจะประมาณนี้มั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคสองสามสี่ห้าหก อ่ะนี่แหละครับฟาร์มไก่เรา ก็จะมีความยาวแปดบล็อกนะครับส่วนด้านข้างนี้ก็น่าจะเจ็ดบล็อก โอ้โหเกือบเท่ากันเลยมึง <laughs> เกือบเท่ากันเลยมึง อ่ะตอนนี้เราต้องเตรียมของกันแล้วเราค่อยไปล่อไก่มา เราก็จะมีไข่ไก่ไว้ใช้นะครับแล้วก็ขนนกของไก่ด้วย แล้วก็เวลาเราลงเหมืองเนี่ยเราต้องเก็บทองด้วยเออเพราะว่าทองเนี่ยเอาไว้ทำแอปเปิลทองทีหลังก็ได้ อะไรประมาณนี้ เพราะเราจะเราจะโหดมาก แต่ตอนนี้ <laughs> ว่ากูต้องหาเลเวลก่อนไหมเนี่ย อ่ะนั่งขุดไปก่อนนะ part นี้ไม่ทำอะไรทำแต่บ้านเนี่ย เออเราต้องเตรียมอาหารนู่นนี่นั่น เอ่อเตรียมอะไรก่อนก่อนที่เราจะไปสู้ใช่ปะล่ะเออ ก่อนที่เราจะไปบวกกับอะไรเราต้องทำก่อน เตรียมของให้พร้อมเนี่ยไม่ใช่ว่าไปไปเลยเดี๋ยวแม่งตาย ต่อต่อ ชึบ ชึบ ชึบอ่ะหมดพอดีไอ้สัตว์ อ่ะมาขึ้น เอา ชึบ ก็ถังน้ำครับมาไอ้เหี้ยเอ้ย อ่ะถังน้ำถังน้ำอ่ะตักตักตักเท เทเทตัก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 เทโอ้โหเหี้ยร่วงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขึ้นไงเนี่ย อ่าเอากูขึ้นไงเนี่ยโอเคมากูขึ้นด้านตรงนี้ก็ได้มา นี่ฮะเราก็จะได้ฟาร์มไก่มาแล้วแต่ยังไม่มีไก่ เราทำยังไงถึงจะมีไก่เราต้องมีไข่ไหมไม่เกี่ยว ต้องทำสะพานให้ไก่ข้ามมาได้ โอเคมาไม่ต้องมันไม่ต้องให้มันข้ามมาได้ก็ได้มั้ง อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเอาค้างคาวไปล่อไก่นะครับแล้วก็ <laughs> ค้างคาวล่อไก่สัตว์เจ๊ โอ้ไก่ ค้างคาวล่อไก่ โอเคเรามีเมล็ดข้าวอยู่ สิบเอ็ดเม็ด โอเคไปไปล่อมันกัน เออแล้วไก่มันอยู่ไหนเดี๋ยว <laughs> เย้ยแล้วไก่มันอยู่ไหนเนี่ย ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร เอ้ยไก่มีไหมเนี่ยแถวเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 แถวนี้ไม่เห็นมีไก่เลยอ่ะเฮ้ยผมเคยเห็นไก่ตรงนี้ ข้ามหมดยังวะ อ้าวเฮียชิบหายแล้วไงครับ <laughs> เดี๋ยว มีข้อไก่แต่ไม่มีไก่เอ้ยมีข้อไก่แต่ไม่มีไก่นะ เอาอะไรของกูเนี่ย เฮ้ยไก่ไม่มีเลยเหรอ ซ้ายก็ไม่มีขวาก็ไม่มี ไม่อยากไปหาไก่เลยอะไก่ กุ๊ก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 มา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 กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เหี้ยเอ้ยกูฆ่าหมดแล้ว ตรงนี้มีฟักทอง เอาขวานมาไหม ไม่ได้เอามาเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเอา เราต้องหาไก่กันครับโอ้แถวนี้วัวเยอะมากอ่ะ โอ้ยเหี้ยกระตุกกระตุกกระตุกโอ้ยแถวนี้วัวเยอะมาก ต้องสโลยมันหน่อยละ เสียงมันเบาไปปะ เสียงไม่เบานะเสียงไม่เบา แต่คอมกูอะเบา คอมกูกาก อ่าโอเคเดี๋ยวเราล่าล่าล่าวัวก่อน เฮ้ยมันไม่มีไก่เหรอวะ โอเคไก่หายไปไหนหมดเนี่ย โอ้โห ไก่หาย แล้วเราจะเลี้ยงอะไรแทนไก่อะ จะเลี้ยงวัวมันก็ไม่มี เอ่อ ข้าวด้วยครับเนี่ย พลาดแล้วกูไปฆ่าไก่ <laughs> เดี๋ยวไอ้เหี้ยเอ้ยฆ่าเองบ่นเอง เดี๋ยวก็ไม่มีแดกเองเหี้ยมึงบ้าปะเนี่ย โอเคอวสานการหาไก่นะ <laughs> กูลงเหมืองก็ได้วะ กูลงเหมืองก็ได้วะแบบกูแดกข้าวอย่างเงี้ยเยอะไก่ไม่มี เดี๋ยวค่อยหาวันหลังเผื่อไปเจอ เดี๋ยวใครโทรมา <laughs> เหี้ยเก้ใครโทรมา โอเคช่างมันอย่าไปสนใจครับ เอ่อ เออตอนนี้เราต้องเอ้ยอันนี้ฟักทองนี่ว่ะ อืม ไปขุดเอาแร่ก่อนไหม อ่ะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยว part นี้ไปเอาแร่ก่อนแล้วกัน ยี่กูหมดอารมณ์เลยเนี่ยไก่กูไม่มีเนี่ย อะไรวะ โอ้โหไก่ไม่มี โอ้โห อ่าโอเค ไปไปไปเฮ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้ยเขียหมาฮะกูตกใจไอ้เหี้ยเอ้ยกูตกใจ มี มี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 ทองไหมจ๊ะ ทองก็เอางานเนี้ยเอาทุกอย่าง มีแต่เลสโตน ทองไม่มีเลย มีแต่เหล็กว่ะ เฮ้ย ตรงนี้เรายังวะ มี redstone เก้าอันครับ แล้วก็เอามาเลย เก็บไว้ ตรงนี้แม่งมืดว่ะ อ่ะ มืดก็เข้าไปวะ น่าจะสว่างอ่ะ อ้าว <laughs> เดี๋ยว กูมาโผล่ที่เดิม เอ่อ มีอะไรไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีนะครับเนี่ย มีอะไรไหมอ่ะ ไม่น่ามี ไอ้แค่ทองกูก็ไม่ได้ ทอง เฮ้ย อันนี้รถ รถ รถ เราไม่ต้องการ เฮ้ย ซอมบี้ ว่าไง พวก ตบแม่ง รถที่เอารางรถไฟไปดีกว่าไป ไอ้ <laughs> เหี้ยหมดอะไรทำแล้วกูจะ ไอ้ <laughs> เหี้ยเอ้ย กูหมดอะไรทำแล้วกูจะมาโดรางรถไฟเนี่ยนะ โอเคครับ เราจะเอารางรถไฟนี่ไปทำเป็นรางรถไฟแถวบ้าน เพื่อไว้ขี่ไปนู่นไปนี่ ไอ้เหี้ยมันจะเฟี้ยวมาก โอเคปะ ขุดรางรถไฟ ไปเผื่อไปที่ไกลๆ อ่า เผื่อไปเจอหมู่บ้านอะไรประมาณเนี้ย เออ เราจะได้แบบ ขี่รถไฟไปได้ เรามีรถไฟส่วนตัวอยู่แล้ว เราหรู โหเลยวะ อ่ะ เฮ้ย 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 ไอ้เชี่ยแม่งซ่อน เดี๋ยว ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งซ่อนดีจังวะ โอ้เดี๋ยว กูไม่ขุดรางรถไฟนี่กูไม่เห็นเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค อ่ะ มีอะไรอีกไหม ไม่น่ามีนะ ไอ้รถไฟอ่ะ เออ อยากได้ drop อีกอ่ะ มีป่าวะ เฮ้ย อันนี้มีอานด้วย เฮ้ย ผมทุบ นี่ไง ได้เมล็ดแตงโมเลยฮะ โอเค เราได้เมล็ดแตงโมกลับมาแล้ว ไอ้เหี้ย กูไม่ต้องหาอาหารละ หืม ได้มาแล้ว แต่ไม่ได้เมล็ดดิ เมล็ดแตงโม แล้วก็ได้ อานด้วยนะครับ แล้วก็ได้อะไรอีกเนี่ย ไม่รู้ได้อะไร โอเค กลับบ้านกัน เออ ไม่มีไก่ กูก็ไม่ได้แคร์ เพราะกูมีเมล็ดแตงโมแล้ว <laughs> อ่า โอเคละ เรากลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวพระอาทิตย์จะตกแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านก่อน เนี่ย เราได้เมล็ดแตงโมมา แล้วก็ได้หีบแล้ว แล้วก็รถไฟด้วย รถไฟไม่รู้ไปทำเหี้ยอะไร <laughs> รถไฟไม่รู้ไปทำอะไรนะครับ อ่า ตรงนี้ เดี๋ยวกลายร่างเป็นคนก่อน คน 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 อันนี้ก็ น่าจะทำเป็น อ่ะ ฟาร์มแตงโมต่อเลยแล้วกันนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณนี้ป่ะ น่าจะได้นะครับ ประมาณนี้ แปดบล็อก แต่ว่าเรามี เดี๋ยว เราต้องไปล่า skeleton อีกเหรอวะเนี่ย โอ้โห กว่าจะได้ กว่าจะได้แตงโมมา ต้องไปล่า skeleton เนี่ย <laughs> เย้ย กูต้องไปล่า skeleton เหรอวะเนี่ย เพราะว่าเราจะได้ให้มันโตเร็วๆนะครับ แล้วเราจะได้มีอาหารกิน โอเค มีอาน นี่มึงมา กูได้อานแล้วมึงมา เดี๋ยวกู เอ้า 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 เดี๋ยว เอากูลืมไปว่าตัวเองเป็นคนอยู่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ค้างคาวเยอะกูบินอยู่ได้ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยว part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าอย่าลืมกดติดตามหรือกด เดี๋ยว มึงคือตัวอะไร <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมึงคือตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยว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 เผื่อมันโหดเผื่อไม่เป็นไรครับเพราะว่ายังไงเราก็จะเกิดอยู่ตรงนี้ถึงแม้เราจะแพ้มัน เอาสวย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 เฮ้ยเอาไงโอ้โหโอ้โหโอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเดี๋ยวโอ้โหตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อ่าโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายเจอปืนครับผม ยี่ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> เหี้ย โอ้ย